ทางเทศบาลตำบลหนองปลาไหลนะครับ มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ให้พี่น้องชาวตำบลหนองปลาไหลได้รับทราบ นะครับ เนื่องจากมีด้วยศูนย์สุขภาพสายตา พี พี ออปติก นะครับ ได้จัดทำโครงการแจกแว่นตาฟรีนะครับ ให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับ มีปัญหาเรื่องสายตาสั้น สายตายาวนะครับ แต่นี้ไม่รวมเรื่องสายตาเอียงหรือเลนส์พิเศษของการทำแว่นนะครับ การจัดทำแว่นนะครับ โดยสายตาสั้นสายตายาวเนี่ย เบอร์ตั้งแต่บวกห้าสิบนะครับ จนถึงบวกสี่ร้อย นะครับ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ให้ ลงทะเบียนนะครับ ให้พี่น้องประชาชนนะครับ มาลงทะเบียนได้ที่เทศบาลตำบลหนองปลาไหลนะครับ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ แล้วทางบริษัทหรือทางศูนย์สุขภาพของสายตาของ พี พี Optic เนี่ยเขาจะมา นัดนะครับ การตัดแว่นสายตากันในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เพื่อประชาสัมพันธ์นะครับ ให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับปัญหาสายตานะครับ แล้วมีรายได้น้อยนะครับ ที่ไม่เพียงพอนะครับ ที่จะไปซื้อแว่นสายตาหรือไปวัดสายตาตามร้านต่างๆได้เนี่ย ทางศูนย์สุขภาพ สายตา พี พี Optic เนี่ยนะครับ โดยสมาคมสายตาแห่งประเทศไทยนะครับ ได้ได้รวมโครงการกันจัดทำขึ้นมาในครั้งนี้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทางทีมงานนักข่าวนะครับ ของน้องโมจิด้วยนะครับ ที่มาทำข่าวประชาสัมพันธ์ของตำบลหนองปลาไหลในเรื่องของการแจกแว่นสายตาของศูนย์สายตา พี พี Optic ในครั้งนี้นะครับ